สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมการเรียนการสอนของโรงเรียนไคเยซองนะครับ เป็นโรงเรียนประถมศึกษานะฮะที่นำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการเรียนการสอนเลย เป็นโรงเรียนชั้นนำของเกาหลีโรงเรียนหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะฮะจะเป็นการสอนวิชาภาษาเกาหลี โดยนักเรียนทุกคนนะครับจะใช้แท็บเล็ตในการเรียนการสอน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวอย่างการสอนภาษาเกาหลีนี้นะฮะก็คล้ายๆกับการเขียนเรียงความนะฮะโดยที่คุณครูเนี่ยจะมีเนื้อหาเป็นภาพนะฮะใส่เอาไว้ในไฟล์ PowerPoint นะใส่เป็นหน้าหน้าเอาไว้ จากนั้นเนี่ยจะให้นักเรียนนะครับพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับเรียงความเข้าไปอาจจะใช้ปากกาจิ้มเป็นข้อมูลนะฮะเป็นตัวอักษรเข้าไปก็ได้นะครับเมื่อเด็กทำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะส่งออกมาใน Google Classroom นะโดยคุณครูจะให้ส่งในเวลานะครับแล้วก็จะดูว่าถ้านักเรียนคนไหนส่งมาแล้วนะฮะก็จะสุ่มชื่อนักเรียนขึ้นมานะฮะแล้วให้มานำเสนอว่าเนื้อหาต่างๆที่เรียงความนี้เป็นอย่างไรนะครับนี่คือตัวอย่างการนำอุปกรณ์แท็บเล็ตมาประกอบการเรียนภาษาเกาหลีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบ้านเราสอนภาษาไทยในการเรียงความก็สามารถนำอุปกรณ์แบบนี้มาบูรณาการได้นะฮะยังไงลองดูกันนะครับ
자, 일단 테이부터 스토리를 이야기합니다. 자신 있게. 자, 앞에 보세요. 손 놓고.
나 왜 말해? 왜 혼이요? 옛날 옛날에 어떤 남매가 책을 보다가 책 속으로 들어갔어요. 그랬더니 어떤 성문으로 떨어졌어요. 궁금한 게 있는데 어떻게? 그런데 어떤 할아버지가 나타나서
안 나와요. 안 나와.
그랬더니 그 동생이 코뿔소 위에 올라갔어요.
왜?
그랬더니 그 할아버지가 다시 나타나서 다시
자, 자비하는 집이죠. 집으로 돌아갔다. 여기까지가 테이가 만든 스토리예요.